อยากได้รถไปวิ่งทัวร์หรือจะใช้ในครอบครัวก็ได้หมดกับ Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ มีทั้งตัว G และตัว V นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีขาวเดิมโรงงานสภาพภายในเป็นเบาะหนังใหญ่ วี ไอ พี นั่งสบาย สนใจคันนี้รีบจับจองเดือนนี้มีนานี้ต้องมีรถค่ะ
สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาอยู่กับน้องแป๊บนะคะที่เสรีไทยรถสวย วันนี้น้องแป๊บก็จะพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ เป็นสายรถตู้นะคะ จะใช้ในครอบครัวหรือใช้ในธุรกิจนะคะ วิ่งทัวร์วิ่งโรงแรม ได้รถสภาพสวยปีใหม่พร้อมใช้งานสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Toyota Ventury นะคะ วันนี้น้องแป๊บมีให้เลือกทั้งตัว G และตัว V สภาพสวยปี สองพันสิบแปด เป็นตัวรถสีขาวตามมาชมคลิปนี้กันเลยนะคะ ว่าตัวรถสวยงามนะคะ ภายในภายนอกจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือรถที่น้องแป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถตู้ Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ มีทั้งตัว V และตัว G ของเรานั่นเองนะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด สีขาวเดิมโรงงานสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะพามาชมแบบทั้งสองคันกันเลยนะคะสำหรับคันแรกก็จะเป็น Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว V ของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นประตูปรับแบบไฟฟ้านะคะ ทั้งซ้ายและขวาของเรานะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ไฟหน้าใสกิ๊กนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟลูกแก้วสองลูกนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกซ้ายขวานะคะ ตัวรถนะคะ สีขาวเดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเบ้ามือจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ นี่เลย แล้วก็ข้างบนนะคะ ก็จะคาดด้วยโครเมียมนะคะ แถบด้านบนตรงนี้ให้ดูรถดูสวยงามนะคะ ด้านล่างก็จะคาดด้วยแถบตรงนี้ด้วยนะคะ โครเมียม เขียนว่า Ventury นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัวรถนะคะ ตัวล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยเป็นยางปีใหม่ยางดันลอปนะคะ สองศูนย์ห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า ของเรานั่นเองนะคะ ยางก็เป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะจ๊ะ รอบๆนะคะ ฟิล์มต่างๆนะคะ เราก็ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบๆคันก็เห็นว่าตัวรถสวยเดิมโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของเราก็สามารถเปิดแบบใช้คีเลตได้เลยนะคะกว้างขวางเปิดได้ แล้วก็แถวนั่งเบาะที่สามนะคะ ก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ นี่เลย มันจะกว้างขวางโอโถแบบนี้นะคะ พรมต่างๆของเรานะคะ เป็นพรมกระดุมแบบรอบคันนะคะทำความสะอาดได้ง่าย ตัวนงตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใดนะคะ ไฟด้านหลังตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ คันนี้ก็จะมีม่านมาให้ทุกตำแหน่งที่นั่งด้วยนะคะ นี่เลย สภาพภายในด้านหลังก็จะมี ที่วางแก้วนะคะ ตาข่ายสำหรับเก็บสัมภาระเก็บของแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้เป็นตัว V นะคะ เดี๋ยวมาดูในการเปิดเข้านะคะ ได้สะดวกนะคะ เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสองด้านนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง วี ไอ พี แบบนี้เลยนะคะ เบาะใหญ่กว้างขวางนะคะ มีทั้งหมดสามแถวนะคะ นี่เลย ตรงที่เบาะก็จะมีสัญลักษณ์เขียนว่า Ventury นะคะ ภายในฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีหน้าจอให้ด้วยนะคะ ภายในต่างๆก็คือสะอาดสะอ้านนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นี้นะคะ ใช้เกียร์ได้ง่าย ตรงที่เก็บของด้านหน้าตรงนี้นะคะ ระหว่างคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็สามารถเก็บของนะคะ คันนี้ก็จะใช้ในส่วนของ หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะ สภาพภายในถือว่าโอเคกว้างขวางนะคะ ใช้สำหรับบรรทุกนักท่องเที่ยวหรือว่าใช้งานในครอบครัวนะคะ จะขี่จะทัวร์ยกแก๊งนะคะ ก็คือไปได้หมดเลยนะคะ สมมติว่า เราดักแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสิ่งของกีดขวางแบบนี้นะคะ ก็จะปรับอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของระบบความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าของเขาถือว่าโอเคกันเลยนะคะ คันนี้เราจะบอกราคานะคะ Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ วี ของเรานะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ อยู่ในราคานะคะ เก้าแสนแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมอีกคันหนึ่งนะคะ ใครอยากได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ จี น้องแป๊บก็มีมาให้นะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกทั้งภายในดีไซน์ต่างๆนะคะ ก็ถ้าเทียบกันนะคะ ก็จะแตกต่างกันตรงที่ปรับแบบมือนะคะ ไม่ได้แบบไฟฟ้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวรถยางปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ดู ภายในกันบ้างนะคะสำหรับ สามจุดศูนย์ จี คันนี้นะคะ เบาะนะคะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะปูพรมนะคะ กระดุมมาให้รอบคันเหมือนกันเลยนะคะ ภายในต่างๆนะคะ แตกต่างกันตรงที่ว่าคันนี้จะไม่มีจอนะคะ ตรงนี้ แต่ตัว V จะมีจอด้วยนะคะ เกียร์ออโต้เหมือนกันเลยนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ อาจแตกต่างกันแค่ ภายในตรงที่จอของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยสภาพตัวรถก็คือสวยงาม เบาะสวยกว้างขวาง เป็นเบาะ V เบาะใหญ่นะคะ สภาพสวยนี่เลยนะคะ เดี๋ยวไปพามาชมรอบๆนะคะ ภายนอกกันบ้างนะคะ นี่เลย ใครอยากได้นะคะ ในส่วนของตัว G หรือตัว V นะคะ ก็สามารถสอบถามน้องแป๊บเพิ่มเติมมาได้ ด้านหลังตรงนี้ของเขานะคะ ก็จะคาดด้วยแถบโครเมียมนะคะ เขียนว่า Ventury นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว G นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังนะคะ นี่เลยสภาพรอบๆก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ในส่วนของ Toyota Ventury เครื่อง สามจุดศูนย์ จี นะคะ คันนี้เป็นสีขาวปี สองพันสิบแปด น้องแป๊บขายอยู่ในราคา แปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองได้นะคะ จะวิ่งทัวร์วิ่งรับส่งนักเรียน หรือจะดีลกับโรงแรมใช้งานในครอบครัวนะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Ventury ที่น้องแป๊บพามาชมทั้งสองคันนะคะ มีทั้งตัว G และตัว V นะคะ ปี สองพันสิบแปด หากคุณลูกค้าคนใดสนใจชื่นชอบนะคะ อยากจะได้เป็นเช่าข้าวเจ้าของนะคะ ก็สามารถมาจับจองได้เลยนะคะ มีนานี้ต้องมีรถอยากออกรถไปวิ่งงานนะคะ วิ่งทัวร์โรงแรม วิ่งเชิงพาณิชย์ ธุรกิจต่างๆนะคะ ได้หมดเลยหรือจะวิ่งนักเรียนใช้งานในครอบครัวนะคะ จองเดือนนี้นะคะกับโปรโมชั่นนะคะ รับส่วนลดทันที ห้าพัน บาทเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ เดือนนี้มีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน หากสนใจก็สามารถโทรหาน้องแป๊บโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ สนใจแล้วรีบโทรมาเลยนะคะ บ๊ายบาย